เนี่ยเพื่อนเดี๋ยววันเนี้ยผมจะพามาดูเมื่อเสาร์อาทิตย์2วันเนี้ยฝนตกเพื่อนแต่ฝนตกอ่ะผมก็ยังต้องทำงานนะเพราะว่าอย่างเงี้ยหยุดไม่ได้เพื่อนเนี่ยเวลามันพอดีแล้วอย่างดินเนี่ยมันทำไว้ก่อนล่วงหน้ามันก็ไม่ได้ทำไว้ก่อนล่วงหน้ามันก็แน่นแล้วก็หญ้ามันก็ขึ้นมันก็ต้องทำไว้พอดีพอดีช่วงที่เรากำลังทำดินหรือที่เรากำลังจะก่อสร้างเดินท่อเนี่ยเป็นจังหวะอย่างนี้ทุกปีเลยฝนมันจะชอบตกแล้วไอ้ตรงเนี้ยน้ำมันจะมาลงพอดีเลยแล้วน้ำมันจะต้องท่วมทุกปีแต่ปีนี้มันยังไม่ท่วมอันนี้ดินก็ยังเปียกอยู่เดี๋ยวพอเริ่มแห้งเนี่ยผมต้องเอารถไถมาตีเลยรอไม่ได้แล้วอันนี้ตีไปแล้วแล้วฝนตกก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่เนี่ยน้ำจากข้างบนที่ผมมันจะมารวมตรงนี้หมดเลยมันจะชอบท่วมมันจะมีเวลาของมันเนี่ยเดือนนี้แหละเดี๋ยวมันจะต้องท่วมขึ้นมาทำสวนทำอะไรเงี้ยเพื่อนมันเกี่ยวกับเวลาเมียผมนะ เวลาเปิดตั้งไว้แล้วโฆษณาสวนไปแล้วถ้าสวยอลังการหมดเลยเพื่อนปีที่ผ่านมานะแต่ปีนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ทำเลยมันต้องไปเจอกับอะไรลมฟ้าอากาศภัยธรรมชาติทุกอย่างเลยแต่เราก็ต้องทำงานให้ได้ผ่านให้ได้เพราะว่าวันเปิดเรากำหนดไว้แล้วโฆษณาล่วงหน้าไว้แล้วถ้าปีก่อนๆนะที่ผมทำผมไม่กล้าโฆษณาล่วงหน้านะเพื่อนเพราะว่ากลัวว่าทำไม่ได้เพราะบางทีฝนตกน้ำท่วมอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำท่วมขึ้นมาดินก็แฉะเนี่ยรถไถเข้าตีไม่ได้มันจะมีอยู่ปีนึงเพื่อนปีที่มีโควิดเพื่อนอันนั้นหนักเลยปีนั้นผมกับเมียไม่สบายสองคนเลยอยู่โรงพยาบาลไปอยู่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรไงมันก็รอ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 จนมันจะหมดเวลาแล้วเพื่อนน้ำก็ท่วมเนี่ยแต่ก็คือว่าเราต้องแก้ปัญหาแล้วทำต่อไปให้ได้เนี่ยเพื่อนเห็นดินอย่างนี้ป่ะไม่มีอยู่ปีมั้งดินมันเปียกพอดินมันเปียกผมไม่รู้จะทำไงรถไถตีไม่ได้ไงแล้วฝนก็ตกทุกวันเลยผมเอาผ้ายางไอ้เนี่ยผ้ายางโรงเรือนเนี่ยที่ดินที่เพื่อนเห็นเนี่ยเอาผ้ายางโรงเรือนคลุมหมดเลยคลุมเพื่อว่ามันจะได้แห้งแห้งเพื่อว่าเราจะได้ตีดินได้เนี่ยปีนั้นหนักเลยรถไถที่ผมเคยใช้ทำงานมันก็พังไม่รู้จะทำไงซ่อมก็ไม่ได้เพื่อนนอนอยู่โรงพยาบาล3-4 ปีแล้วมั้ง ตังก็ไม่มีไม่ค่อยจะมีเพื่อนตอนลงทุนเนี่ยน้องโบเลยบอกว่าเธอมีบัตรเครดิตอยู่ใบหนึ่งผมไม่เคยใช้ไงก็ซื้อใหม่เลยเพื่อนซื้อรถไถมาใหม่เลย200,000 กว่าบาทมั้งพอออกจากโรงพยาบาลมาก็ต้องมาตีดินตีค่ำมืดดึกดื่นเนี่ยแปลงนี้แหละไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทันปีนั้นน่ะที่มีโควิดอ่ะแล้วก็ฝนน้ำท่วมด้วยแล้วมันรอเวลาไม่ได้แล้วไงพอถึงช่วงเนี้ยฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องทำเมื่อวานซืนนะฝนตกมากแล้วเนี่ยกำลังผูกไม้ไผ่อันนี้มันก็รอไม่ได้ก็เลยเอาผ้ายางขึ้นไปขึงข้างบนเพื่อว่ามันจะได้ทำงานได้เพราะช่วงเนี้ยยังไงเดี๋ยวมันก็ตกก็ต้องทำไปได้อย่างแปลงนู้นนั่นดินก็แฉะต้องหาวิธีเข้าไปทำให้ได้ถ้าเรายังทำไม่ได้เราเลื่อนไปได้ไหมเพื่อนเอาเลื่อนไปอีกสัก10 วัน 20 วันทำไม่ทันมันไม่ได้ไงฝนจะตกก็ต้องทำบางคนอาจจะเห็นว่าโอ้โหฝนตกแดดออกก็ยังทำหยุดก่อนไม่ได้เหรอแล้วค่อยให้มันหายตกก่อนแล้วค่อยทำต่อมันก็ได้เพื่อนแต่ถึงเวลาแล้วมันจะต้องเลื่อนวันไปอีกเนี่ยมันเลื่อนไม่ได้แล้วไงเขากำหนดไว้แล้วฝนตกแดดออกก็ต้องหาวิธีเอา